โหมไฟใต้ต้นปีงบ สูตรปรับเฉพาะกิจขันน็อตงานข่าว แค่เริ่มปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดเหตุระทึกขวัญปล้นร้านทองในห้างใหญ่บิ๊กซีสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยกองกำลังชุดดำอาวุธครบมือก่อเหตุอย่างอุกอาจ มีการวางแผนเป็นอย่างดี กำหนดเส้นทางหนีเลี้ยวเลาะให้พ้นจุดตรวจ ปลายทางคือการข้ามแดนออกนอกประเทศด้วยเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งวิธีการไม่ได้แหวกแนว หรือแตกต่างจากเมื่อก่อน เพียงแต่ใช้ช่องว่างของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นจังหวะของการเข้ากระทำ แต่มูลค่าทองคำซึ่งผู้ก่อเหตุนำไปได้มีมูลค่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านบาท คิดเป็นทองคำหนักถึง หกร้อย บาท ความเสียหายของผู้ประกอบการนับว่ามหาศาล และส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในพื้นที่เศรษฐกิจ จากสถิติที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุมักจะเกิดขึ้นช่วงที่กองทัพภาคที่สี่ ปรับเปลี่ยนตัวผู้บังคับบัญชาอยู่บ่อยครั้ง แต่ครั้งนี้มีความพิเศษตรงที่กองทัพบกส่งคนนอกพื้นที่ลงเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า หรือผอรมนภาคสี่ส่วนหน้า มีอำนาจสูงสุดในการควบคุม สั่งการประสานงาน พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นั่นก็คือพลโทนรทิพย์โพยนอก ซึ่งมาจากกองทัพภาคที่สอง เป็นไปตามแนวทางของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการการแก้ไขปัญหาจัดการภายในหน่วย ขณะที่กำลังในพื้นที่มีการปรับเปลี่ยนบางหน่วยเฉพาะกิจ โดยเฉพาะกิจยะลา จัดกำลังจากกองพลทหารราบที่ห้า เฉพาะกิจปัตตานี จัดกำลังจากกองพลทหารราบที่สิบห้า เฉพาะกิจนราธิวาส จัดกำลังจากกองทัพภาคที่หนึ่ง เฉพาะกิจสงขลา กำลังจากมทบสี่สิบสอง โดยครั้งนี้กองทัพภาคที่หนึ่ง ส่งพลตรียอดอาวุธพึ่งพัก รองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ลงไปเป็นผู้บัญชาการเฉพาะกิจนราธิวาสแทน เพราะมีการจัดกำลังจากส่วนกลางหนึ่งกองพันทหารราบเข้าไปแทนที่ จัดจากกองพลทหารราบที่สิบเอ็ด กองพลทหารราบที่เก้า และมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด ขณะที่พลรห้าทำภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนอย่างเต็มที่ ขณะที่กองกำลังทหารพรานยังคงมุ่งเน้นงานสายแข็ง โดยจังหวัดปัตตานีควบคุมพื้นที่เกือบทุกอำเภอ ยกเว้นอำเภอยะรัง พร้อมทั้งทหารพรานที่มาจากกองทัพภาคที่สอง ภายใต้เฉพาะกิจทพสองสอง และตำรวจในเฉพาะกิจปัตตานีเก้าสอง ควบคุมอำเภอเมืองปัตตานี พื้นที่จังหวัดยะลาจัดทหารพรานควบคุมพื้นที่อำเภอยะหา อำเภอกาบัง อำเภอกรงปีนัง อำเภอรามัน ส่วนทหารพรานที่จัดมาจากกองทัพภาคที่สาม คือเฉพาะกิจทพสามสิบสาม ควบคุมพื้นที่อำเภอบันนังสตา ส่วนในเมืองเป็นส่วนรับผิดชอบทางเฉพาะกิจตำรวจยะลาเก้าสิบเอ็ด และอำเภอเบตง กับบางส่วนของอำเภอทานโต มอบให้เฉพาะกิจตชดสี่สิบสี่ รับผิดชอบ พื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีหน่วยทหารพรานและหน่วยนาวิกโยธินที่เคยดูแลนราธิวาสมาแต่เดิม ได้แก่อำเภอบาเจาะ อำเภอยี่งอ อำเภอตากใบ และอำเภอสุไหงโกลก ส่วนอำเภอเมืองนราธิวาสมอบให้เฉพาะกิจตำรวจนราธิวาสเก้าสิบสาม ควบคุมพื้นที่ จึงไม่แปลกถ้าจะมีการวิเคราะห์ว่าเป้าหมายของผู้ก่อการต้องการลองของผู้ที่ลงมาแก้ไขในพื้นที่ชุดใหม่ ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่กองทัพบกเคยใช้มาก่อนในช่วงปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ และค่อยปรับกำลังมาใช้กำลังพลในพื้นที่และกองกำลังประจำถิ่นเพิ่มขีดความสามารถของอาสาสมัครรักษาดินแดนประจำจุดตรวจเป็นหลัก แม้พลโทนรทิพย์เคยมาทำหน้าที่อย่างเป็นเฉพาะกิจปัตตานีตอนที่กองทัพภาคที่สองจัดกำลังลงมาหรือพลตรียอดอาวุธที่เคยลงมาช่วงที่ไฟใต้กำลังคุโชนหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยช่วงนั้นรสามสิบเอ็ด รอ ซึ่งนำโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้เคยนำกำลังหน่วยลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมาก่อนก็ตาม สำหรับความชัดเจนด้านนโยบายของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบทบซึ่งทำหน้าที่รองผอรมน กล่าวในการประชุมหน่วยขึ้นตรงกอรมนวาระพิเศษและการปฐมนิเทศผู้บริหารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงแนวทางแก้ไขปัญหาชายแดนจังหวัดภาคใต้โดยระบุว่าต้องริเริ่มและพัฒนากลยุทธ์ใหม่ที่ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบซ้ำเติมกับปัญหาเดิมงานข่าวกรองต้องแม่นยำทันเวลาและสร้างความร่วมมือจากภาคประชาชนการดำเนินการต้องยึดถือความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญปฏิบัติตามกรอบกฎหมายอย่างเคร่งครัดการประสานงานระหว่างหน่วยราชการต้องมีเอกภาพเพิ่มบทบาทให้สำนักอำนวยการกอรมน เข้ามีส่วนร่วมมากขึ้นซึ่งต้องยอมรับว่างานด้านการข่าวมีความสำคัญมากและมีเงินงบประมาณที่สนับสนุนงานด้านนี้ค่อนข้างสูงในสมัยที่พลโทไพศาลหนูสังดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้รวมงานศูนย์ข่าวไปที่ตนเองซึ่งการข่าวที่ผ่านมาเป็นฐานข้อมูลที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักเนื่องจากโจทย์หลักที่กองทัพต้องการก็คือการเคลื่อนไหวและแผนปฏิบัติการของกองกำลังผู้ก่อเหตุรุนแรงซึ่งพลเอกพนาพยายามปรับแก้จุดอ่อนแต่ก็ยังติดปัญหาหลายประการขณะที่การปรับกำลังในโครงสร้างเฉพาะกิจบางจังหวัดอาจถูกมองว่าเป็นเหล้าใหม่ในขวดเก่าเพราะมีหน่วยปกติดูแลพื้นที่อยู่แล้วส่วนเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมามีเป้าหมายรับภารกิจป้องกันยับยั้งความรุนแรงควบคุมสถานการณ์ซึ่งไม่สอดคล้องกับยุทธวิธีขบวนการที่เป็นเซลล์ย่อยถ้ายิ่งมีกองบัญชาการมากขึ้นในพื้นที่ลำดับขั้นการสั่งการก็จะมากขึ้นไม่สามารถตอบโต้สถานการณ์ปัจจุบันที่มีการก่อเหตุอย่างรวดเร็ววางแผนหลบหนีอย่างรวดเร็วหรือไม่แต่สูตรทดสอบครั้งนี้จะได้ผลหรือไม่ต้องได้รับการทดสอบในไม่ช้าแต่ก็มีการมองกันว่าสายการบังคับบัญชาแบบหน่วยเฉพาะกิจไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จเพียงแต่เป็นเครื่องมือในการใช้ควบคุมสถานการณ์ให้คงที่เพื่อไม่ให้รุนแรงไปกว่าที่เป็นอยู่ที่ผ่านมากอรมนภาคสี่ส่วนหน้าไม่สามารถลดขีดความสามารถของขบวนการได้และต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับมาตลอดการข่าวยังเดินตามกลุ่มก่อเหตุจึงถึงเวลาต้องยกเครื่องขนาดใหญ่ทำงานข่าวกรองจริงจังในการหาแหล่งข่าวเชื่อมโยงข้อมูลพร้อมทั้งวิเคราะห์ไม่ปล่อยให้กองทัพภาคที่สี่กุมอำนาจปัจจุบันโมเมนตัมของสถานการณ์โฟกัสไปที่ชายแดนไทยกัมพูชาขณะที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังอยู่ในระดับถัดไปรัฐบาลและกองทัพทุกยุคยังพยายามหาวิธีการจัดการปัญหาให้เกิดความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ความสลับซับซ้อนของปัญหาที่มากกว่าชายแดนด้านตะวันออกจึงต้องรอดูสูตรการปรับเฉพาะกิจและการข่าวที่เริ่มนับหนึ่งในปีงบนี้ว่าจะมีผลลัพธ์อย่างไรต่อไป